แฉนายแบบกหุ่นล่ำอดีตแฟนนักร้องอเปิดโบรกเกอร์เทรด forex เชิดเงินพันล้าน ต้องบอกว่ารู้หน้าไม่รู้นิสัยจริงๆสำหรับผู้คนในสมัยสังคมยุคนี้ จากแต่ก่อนที่ต้องระแวดระวังคนหน้าตาดูมีพิรุธท่าทางไม่น่าไว้วางใจกลายเป็นว่าสมัยนี้เห็นคนหน้าตาหล่อสวยแต่งตัวดีใช้ของแพงมียี่ห้อพวกนี้ต้องระวังให้มากขึ้นเช่นในรายงานนายแบบกนะครับหุ่นล่ำโปรไฟล์ดีเรียนจบมหาวิทยาลัยดังอันดับต้นๆของประเทศแถมยังเป็นเจ้าของบริษัทตั้งแต่อายุเพียง 20 ต้นๆที่ผ่านมานายแบบกเคยไปออกรายการเปิดปิดไฟหาคู่เคยมีผลงานในวงการบันเทิงอยู่บ้าง รวมถึงมีข่าวว่าเป็นแฟนกับนักร้องหนุ่มอจากเวทีประกวดดังเวทีหนึ่งมาแล้ว หลังคุกคีกับการทำพิปแอปพลิเคชันเกมธุรกิจอาหารเสริมปี 2021 นายแบบกก็ได้ผันตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทโบรกเกอร์ออนไลน์ ขึ้นต้นอักษรว่า M Trade Forex พร้อมกับโฆษณาว่าบริษัทของตนเองเป็นบริษัทระดับโลกมีการให้ข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์มีใบอนุญาตจากหน่วยงาน NFA ของสหรัฐอย่างถูกต้อง ทั้งที่เมื่อตรวจสอบไปยังเว็บไซต์ของ NFA ก็พบว่าโบรกเกอร์ M ของเจ้าตัวนั้นไม่ได้มีการถือใบอนุญาตของ NFA ตามที่กล่าวอ้างบนเว็บไซต์แต่อย่างใดแถมโบรกเกอร์ที่ระบุว่าระดับโลกยังมีการให้ข้อมูลแค่ภาษาไทยเท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยความที่เป็นคนพูดจาน่าเชื่อถืออ้างว่าตนเองมีประสบการณ์กับตลาด forex มายาวนานมี connection ที่ดีแม้กระทั่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าบริษัทของตนมีการโอนเงินซื้อขายจริง 100% รวมถึงมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าโบรกเกอร์อื่นทำให้มีคนตัดสินใจฝากเงินเพื่อทำการเทรดผ่านโบรกเกอร์ของเจ้าตัวกัน หลายราย บางรายโอนเงินผ่านรวมๆกันแล้วถึง200ล้านบาทก็มีนอกจากนี้นายแบบกก็ยังมีวิธีการหาเงินทุนเพื่อ ให้กับคนที่เข้ามาร่วมกับตนเองโดยการแนะให้คนเหล่านั้นจัดประชุมกับคนที่สนใจตลาด forex แต่สั่งห้ามพูดถึงเรื่องของการการันตีเงินทุนและกำไรรวมถึงพูดในทำนองชักชวนในรูปแบบระดมทุนซึ่งเป็นการเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายนั่นเอง แน่นอนว่าทุกคนที่เทรดกับโบรกเกอร์ของเจ้าตัวในระยะแรกๆก็จะไม่มีปัญหาอะไรสามารถเทรดเงินได้อย่างรวดเร็วฝากทุนถอนกำไรได้ตามปกติ ด้านนายแบบกก็จะคอยกระตุ้นให้คนนำเงินมาลงทุนในแพลตฟอร์มตัวเองมากขึ้นเช่นบอกทีมเทรดทีม A ว่าตอนนี้ยอดของทีมเทรด B กำลังมาแรงมากพร้อมแนะนำให้ทีม A เพิ่มเงินลงทุนด้วยการขยายวงเงินที่อั้นในแต่ละวันเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อทำกำไรที่เยอะขึ้นหลายคนหลงเชื่อก็ทำตามกระทั่งช่วงเดือนกันยาปีที่แล้วบรรดาคนที่เทรดกับโบรกเกอร์ M นะครับ ก็สังเกตเห็นว่ากราฟการเทรดมีความผิดปกติโดยมีค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากที่เคยเทรดแล้วได้กำไรก็กลายเป็นติดลบ ขณะที่นายแบบกเองได้ชี้แจงให้กับลูกค้าของตัวเองที่สอบถามเข้ามาไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรอาจจะเป็นผลจากความผันผวนที่มาจากข่าว ในตอนนั้นหลายคนจึงหยุดการเทรดไว้จนเมื่อเห็นว่าค่าธรรมเนียมนะครับลดลงจึงพากันกลับมาเทรดต่อแต่กลายเป็นว่ายิ่งเทรดเงินก็ยิ่งติดลบหลายคนตัดสินใจเลิกเทรดและพยายามที่จะถอนเงินคืนแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เมื่อติดต่อไปยังนายแบบกเพื่อขอคำอธิบายแต่เจ้าตัวและทีมงานก็เริ่มบ่ายเบี่ยงผิดนัดติดต่อยากถึงตอนนี้หลายคนเริ่มรู้สึกว่าโบรกเกอร์เอ็มไม่น่าจะมีการนำเงินไปเทรดจริงบางคนขู่เอาเรื่องนายแบบกซึ่งเจ้าตัวก็ได้พยายามชี้แจงถึงเหตุผลที่ทำธุรกรรมไม่ได้ว่าเป็นเพราะ มีคนเทรดมีการทำผิดกฎเองแต่ก็รับปากจะคืนเงินให้บางส่วนทว่าสุดท้ายแทบจะไม่มีใครได้เงินคืนเลย ว่ากันว่าเงินที่ถูกโอนผ่านเข้าโบรกเกอร์ของนายแบบกนั้นมีมูลค่านับพันล้านกันเลยทีเดียวแต่ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วนายแบบก ที่ตอนนี้เปิดอินสตาแกรมไปเป็นที่ และตอนนี้ปิดอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะถูกลงโทษในทางกฎหมายใดๆหรือไม่เพราะต้องยอมรับว่าการทำธุรกิจ forex ในบ้านเรายังไม่มีกฎหมายที่รองรับอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองก็นี่เป็นความคืบหน้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ